สวัสดีค่ะ Welcome to English for Fun. วันนี้นะคะบุ๋มจะมาพูดถึงการใช้คำว่า much กับ many นะคะสองคำนี้มีความหมายเดียวกันนั่นก็คือมากนั่นเอง แต่ว่าเราจะใช้ต่างกันตรงที่คำว่า much เราจะใช้กับสิ่งที่เป็นปริมาณ ส่วน many เราจะใช้กับสิ่งที่เป็นจำนวน much M U C H คำว่า much ตัวนี้นะคะ เราจะใช้กับสิ่งที่เราไม่สามารถนับได้ยกตัวอย่างเช่น แสง เสียง ความรู้สึกของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำทรายเป็นต้น เดี๋ยวบุ๋มจะยกตัวอย่างเป็นรูปประโยคให้ฟังจะได้เข้าใจง่าย ๆนะคะอย่างเช่น เราจะพูดว่าเรากินมากเกินไป เรากินมากวันนี้ I eat too much. I eat too much. ฉันกินมาก หรือว่าจะเป็นไหน There is so much sand on the beach. There is so much sand on the beach. ที่หาดทรายแห่งนี้นี่มีทรายเต็มไปหมดเลย หรือว่าอีกอันหนึงก็คือ You talk too much. You talk too much. เธอพูดมากเกินไปแล้วนะ เห็นไหมคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะบรรยายออกไปว่ามันมากมันเยอะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถนับได้นะคะ Many M A N Y many ตัวนี้นะคะ เราใช้กับสิ่งที่เราสามารถนับได้ ยกตัวอย่างเช่น คน สัตว์ บ้าน รถ อะไรประมาณแบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่น เราจะบอกว่าเรามีรถหลายคัน เราจะพูดว่า I have many cars. I have many cars. Car นะคะ เราต้องเติม s ลงไปนะคะ เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งคัน แล้วเราจะถามว่าเธอมีรถกี่คัน How many cars do you have? How many cars do you have? แล้วเธอล่ะ มีรถกี่คัน นี่ มีอวดรวยกันนิดหน่อย ประโยคต่อมา You own too many handbags. You own too many handbags. เธอมีกระเป๋าหลายใบจังเลย อิจฉานิดหน่อย <laughs> ไม่ใช่นะคะ แปลว่าเธอมีกระเป๋าหลายใบ เธอมีกระเป๋ามากเกินไปประมาณนี้ There are many shops in this town. There are many shops in this town. เมืองนี้มีร้านค้ามากมายเหลือเกิน ประมาณนี้นะคะ แล้วอีกคำหนึ่งนะคะที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า much กับ many นั่นก็คือ a lot of หรือว่า lots of คำนี้นะคะ ทั้งสองคำนี้เราใช้ได้ทั้งกับสิ่งที่เรานับได้ แล้วก็กับสิ่งที่เรานับไม่ได้ ก็คือใช้ตอนไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นคำที่ไม่ค่อยเป็นทางการสักเท่าไหร่ แต่คนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่น There was a lot of rain last week. There was a lot of rain last week. อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนตกมาก หรือว่าเราจะพูดว่า There was lots of rain last week. There was lots of rain last week. เห็นไหมคะ เราจะใช้ a lot of rain หรือว่า lots of rain ก็มีความหมายเหมือนกันแล้วก็ถูกทั้งสองคำนะคะ วันนี้ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ให้เอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับทริปดีๆ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย